ถ่ายรูปพรีเวดดิ้งคิดถึงพี่ปะคิดถึงพี่ปะคิดถึงพี่ปะ เฮ้ยพี่ขอขี่คอได้ปะ สวัสดีทุกคนด้วยครับผมเป็ดนะครับ น้องๆครับคือผมไม่ไหวแล้วครับทุกคนคือช่วงเนี้ยผมเล่น Facebook ครับแล้วแบบคนรุ่นราวเขาเดียวกับผมหรือแบบเพื่อนๆผมที่แบบอยู่ม.ปลายเหมือนกับผมรุ่นอายุเท่ากับผมเกิด35อะไรเงี้ยคือแบบหลายๆคนนะครับเขามีแฟนแต่งงานกันไปหลายคนแล้วครับพูดตามตรงผมก็อิจฉาครับโลกเรามีคนอยู่แบบ 2,000 กว่าล้านคนแต่ผมโสดผมไม่มีคู่ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วผมก็ไปนั่งคิดไปคิดมาครับทุกคนนะเนี่ยผมจะทำยังไง เอาตรงผมก็อยากแต่งงานนะ มีอย่างหนึ่งที่แบบผมอยากลองมานานมาก เพราะแบบเห็นหลายๆคนเนี่ยทำนั่นก็คือการถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง คือเมื่อมาแบบปี 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเห็นใน YouTube ครับช่องพี่ปิมคุงอะไรเงี้ยเขาแต่งงานแล้วแบบมีรูปพรีเวดดิ้ง กูก็อยากมีมั่ง ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะโทรชวนน้องแนนครับมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกับผม แปลก พี่น้องอยู่
พัฒนาความสัมพันธ์ไหม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคือวันเนี้ยผมคิดมาแล้วว่าผมจะธีมอะไรคือพรีเวดดิ้งต้องมีธีมถูกไหมโรมิโอจูเลียที่หล่อๆใช่ป่ะธีมของผมวันนี้ครับผมจะถ่ายด้วยธีมดอกฟ้ากับหมาวัดอันนี้เป็นสไตล์แบบไทยบ้านเฮ้ยก็เท่นะนี่เราต้องมีนี่ด้วยครับทุกคนเราต้องแบบให้พร้อมต้องมีผ้าขาวม้าไทยบ้านพอไหม แล้วแถวเนี้ยมันมีทุ่งนาทุกคนคือแบบถ่ายสวยๆเลยแต่ว่าแนนเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรหาเขาให้เขาแบบใส่แบบแต่งสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวโทรหาแนนก่อนแนนว่างบอก ฮัลโหลครับน้องแนนครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่เป็ดนะครับคิดถึงไหมครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีเลย
วันนี้ว่างไหมครับ
ตอนไหน
ตอนนี้กี่โมงครับตอนนี้บ่ายโมงใช่ไหมสักบ่ายสองครับบ่ายสอง
ว่างว่าง
เฮ้ยทำไมไม่เต็มใจเลยอะ
ว่างค่ะนั้นว่าง
ดูแบบ หรอเหมือนแบบไม่อยากเจอพี่อะทั้งที่แบบเราไม่ได้เจอกันมา3 วันแล้วนะอ่ะเดี๋ยวบ่ายสองเจอกันเลยมาที่ออฟฟิศพี่
ไปทำไมอ่ะ
มาเจอกันเฉยๆครับคิดถึงครับพี่ขออย่างนึงได้ไหมแบบแนนมีเป็นแบบเสื้อแบบเขาเรียกชุดเดทป่ะที่เป็นกระโปรงอะ
ใช่ค่ะ
ใส่ชุดนั้นมาหาพี่หน่อยได้ไหมพอดีก็แบบเดี๋ยวตอนเย็นไปกินข้าวกันไงไปดินเนอร์กันเดี๋ยวพี่จัดแจ่มๆเลย
โอเค
ได้ครับเดี๋ยวเจอนะครับผมบอกเลยว่าผมถ่ายมาผมจะใส่กรอบไปนะเอ้ยเดี๋ยวนี่เลยจ้างตากล้องเลยไปหาเลย
ขนาดนั้นหรือเปล่า
เราต้องเอาอลังคือเราต้องถ่ายสวยๆความรักมันต้องทุ่มเทความรักอะมันต้องลงทุนเว้ย
โหตากล้องมันตั้งกี่บาท เดี๋ยวมินถ่ายให้ดีกว่าตากล้องเยอะมาก
พี่เชื่อได้เหรอ
เชื่อได้จริงๆ
เราสามารถเชื่อเขาได้ไหมอยู่ดีน้องเขาเสนอตัวมาครับเขาบอกว่าเดี๋ยวน้องเขาเนี่ยจะเป็นตากล้องให้อันนี้บอกก่อนเชื่อถือได้เพราะอะไรคือผมไม่ได้แบบอยู่ดีแบบเดี๋ยวใส่ให้แล้วก็ให้ถ่ายเลยไม่ใช่ครับมีเหตุผลแฟนเขาเป็นตากล้อง มารับออฟฟิศทุกวัน
พ่อแม่ดูอยู่
โอเค คนคุยครับพ่อแม่คนคุยเขาแบบน้องทำงานน้องทำงานน้องทำงานแบบมีคนคุยไหนไหนเราใช้อะไรถ่ายให้พี่
ใช้นี่
ใช้เนี่ยนะ
Samsung Galaxy A52
แฟนซื้อให้เหรอ
เฮ้ย
แล้วมันต่างกับโทรศัพท์อื่นไง
ไอ้แบบดูกล้องดิกล้องมันเยอะมากเลยนะดูกล้อง มันมีหลายแบบว่าหลายฟังก์ชันด้วยอะไรเงี้ย
คือทำไมกล้องเยอะขนาดเนี้ย
ไม่มันเป็นแบบสำหรับแบบพวกแบบสายทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายยูทูบได้ด้วยเหรอ
ใช่มันกันสั่นกันน้ำทำได้ทุกอย่างเลยเขาแบบ
ถามจริง
จริง
ไม่หล่อยพี่นะ
จริงเขารับประกันว่าแบบมันเป็นสายทำคอนเทนต์ไงแบบโดยเฉพาะเลย
แล้วมีฟิลเตอร์ปะ
นี่ไงเห็นไหมว่าเขามีฟิลเตอร์เยอะมากๆนี่นี่นี่เนี่ยเลือกโหมดได้เยอะมาก
อ๋อมี อ๋อเลือกโหมดได้ด้วยอุ้ยฟิล่เตอร์เยอะจังวะนี่ครับทุกคนมีฟิลเตอร์เยอะจริงครับทุกคนดูเนี่ย
ใช เนี่ยดูดิฟิลเตอร์เยอะมากเลยเตอร์
เออโอ้ยโอเคเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแบตเต็มยังเนี่ยชาร์จแบตยังเดี๋ยวไปถ่ายแล้วแบตหมดนี่นะสวยนะ
ชาร์จแล้วอันเนี้ยแบตทนมาก
แบ ตทนเหรอ
ก็คือต้องทนเลย
โอเค คำแปลกๆแล้วสรุปวันนี้แค่ซื้อเองหรืออะไร
ซื้อเอง
เท่าไหร่
ไม่ถึง20,000นะหมื่นนิดๆเนี่ยจะบอกว่ามันดีมากเลยนะเพราะว่าแบบมันมีตัวไอ้นี่ด้วยนะ
หมื่นนิดๆ
single take ตัวนี้นี่นี่นี่
Single take คืออะไร
ก็คือมันจะถ่ายแบบทั้งรูปทั้งวิดีโอพร้อมกันได้เลย
อ๋องั้นไปถ่ายพรีเวดดิ้งก็คือ
งั้น ใช่ก็ได้ทั้งรูปทั้งวิดีโอพร้อมกันเลยถ้าเป็นตัว single take ตัวนี้
โอเคครับก็น้องมันขายขนาดนี้ครับก็เดี๋ยวเราน้องแนนเดี๋ยวเจอกันตอนน้องแนนมาครับเจอกัน แต่ก็ลืมก็ถ่าย วันนี้ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรมากพรีเวดดิ้งตรงนี้มีทุ่งนาเดี๋ยวไปถ่ายตรงทุ่งนาจริงๆธีมแบบดอกฟ้ากับหมาวัด
ทุกคนแล้วนะ ปิดเลย
มีทุ่งเลยเป็นโคลนเลยเดี๋ยวจะเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่ล้างเท้าให้ไม่เป็นไรเฮ้ยอ๋อโอเคหนวดยังไม่โกนโอเคครับเจอกันครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3ครับทุกคนก็แบบพี่กลัวเราร้อนไงคือถ้าไปตอนเนี้ยก็แบบเดี๋ยวรอสักชั่วโมงหนึ่งระหว่างนี้ก็แบบมีอะไรไหมเล่น
ปวดหัวอยู่แล้วเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ไม่สบาย
อ๋อแหละ เรื่องจริงเหรอเรื่องจริงเหรอ ไม่จับตัวร้อนไงไม่สบายจริงนะเนี่ย
มันไม่บอกก่อนอะ
ใครเขาถ่ายคลิปเขาบอกกันถ่ายคลิปบอกมันก็ไม่เนียนดิมันต้องแบบเรียวๆมี2-3คำถามที่อยากถามน้องแนนครับคิดถึงพี่ป่ะคิดถึงพี่ป่ะคิดถึงพี่ป่ะ
ทุกคน ไม่ค่ะไม่
สั่นอยู่แล้วไม่มีอะไรมากหรอก พี่ว่าเครื่องพังเหรอเดี๋ยวจะได้รู้กันเลยว่าแบบเครื่องมันพังไม่พังน้องๆเขาถามว่าแบบเอ้ยแบบที่แบบเราพูดกันในไลฟ์สดอะไรเงี้ยว่าแบบเออเนี่ยเราคุยกันทุกวันอะจริงป่ะจริงป่ะ
ไม่จริงค่ะ ใจต้องนิ่ง
เฮ้ยเครื่องมันพังแน่เลยอันไหนลองโกหกสักอันหนึ่งดิคิดว่าตัวเองสวยป่ะ
อันนี้ต้องโกหกเหรอ
แล้วแต่คือถ้าเกิดเราบอกว่าสวยคนจะได้รู้ไงว่าเราเป็นคนยังไงแล้วแต่คิดว่าเราฮอตป่ะคิดว่าเราฮอตป่ะไม่ฮอตหรอ
ไม่ ไม่เคยคิดอย่างนั้น เห็นปะ ความจริงก็คือเป็นยังไงเมื่อกี้
ก็คือคิดตัวเองสวยแหละแต่แค่แบบพูดไม่ได้มันดูถ้าพูดไปมันก็น่าเกลียด
โกหกอ่ะ ใช่เห็นไหมมันไม่ใช่เรื่องจริง
มันแสดงว่า 2-3 ข้อที่ผ่านมาก็คือเรื่องจริง
เรื่องจริงหมดดิ
ตัวเครื่องพังเหรอทุกคนเครื่องพังแน่เลย
เอาอ่ะใส่มั่ง
อันนี้เลยแบบคนถามเยอะแบบพี่คุยแนนคนเดียวตอนเนี้ย
หาเรื่องให้เครื่องสั่นอีกอะ
เรื่องจริงครับผมคุยน้องแนนคนเดียว
หาเรื่องให้เครื่อง
คนอื่นไม่มี อย่าทำให้ขำดิ
ดูดิ
เครื่องไม่ดีครับทุกคนเครื่องไม่ดี โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันที่ทุ่งนา
หลอกลวง
เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน โอเคครับผมทุกคนให้ดูบรรยากาศครับตอนนี้ครับคือผมเนี่ยได้ทำการวนรถไปหาทุ่งนาและน้ำท่วมไม่สัตว์ลงไม่ได้ครับผมเลยได้ทำการหา location ใหม่ใกล้ๆทางด่วน feel ฝรั่งเศสเห็นป่ะมีหอไอเฟลเห็นป่ะ สบายสะดวกมา
พี่จ๋า
เฮ้ยพี่ขอขี่คอได้ป่ะ สงสารแนนว่ะอี
โดนแกล้งอ่ะ
สงสารแนนว่ะโอเคเฮ้ยสวยนะเห็นป่ะอันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับที่เรามาวันนี้เราจะถ่ายพรีเวดดิ้งอันนี้คือดอกอะไรอะดอกที่เขาเป่ากันป่ะ
ดอกหญ้าดอกหญ้า
นี่แบบตากล้องมือดีเลยนะชิวบอทีเจไรเฮียอันนี้มีกอดป่ะครับ ไม่อยากกอดหรอ
จะถ่ายวิดีโอการสั่นให้ก่อนเดินเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์
แนนงออกแล้วว่ะแนนงออกเหรอแป๊บนึงแนนงออก
ถ่ายวิดีโอแล้วนะ
ทำอะไรบ้างอะ
จับมือวิ่งทุ่งหญ้านู่นนี่นั่นหนึ่งสองสาม
เหมือนแบบคู่รักมาเดินเล่นกลางทุ่งหญ้า
คู่เรามาเดินเล่นกัน
พี่ไปก่อนป่ะ
แล้วก็ยังแบบว่า
ลงเต่างี้วะ
อ่ะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาถ่ายแบบ single take นะครับที่บีมบอกอ่ะที่เป็นวิดีโอกับรูปเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับว่านางแบบมืออาชีพเนี่ยเขาโพสท่ายังไงโชว์หน่อยนางแบบมืออาชีพ
สดใส ฉันมีความสุข
น่ารักจังวะ ยิ้มครับยิ้มยิ้มคิดว่าได้เจอพี่ยิ้มยิ้มยิ้มมีความสุข ได้แล้วครับได้แล้วครับเฮ้ยเขินว่ะ ต้องไปใช้ My Filter นะครับเดี๋ยวผมเลือกก่อนมาครับ ดูไว้ตากล้องดีๆอ่ะดูไว้โอเคโอเค speed shutter 3 2 1โอ้ยน่ารักมากเลยครับน่ารักมากเลยครับเชื่อป่ะรูปที่กูถ่ายต้องอยู่ใน IG น้องเขาเชื่อกูดูไว้น้องๆดูไว้ ไปยาวไปน้องสาวยาวไปโอเคโอเค อ่ะต่อไปรูปคู่ครับ
เฮ้ยทำไมเขินอ่ะ
พี่เสียอาการได้ไงวะ
มองทะลุไปทางนู้นก็ได้
พี่เป็ดเสียอาการอ่ะ
เขาบอกขอควงได้ไหมไม่ต้องรีบนานๆนานๆใช้เวลานานดูไว้ดูไว้อันนึงไม่ต้องรีบเวลามีอีกเยอะ ผมหาตรงไหนรู้ป่ะกูมาดูรูปตัวเองที่กูใส่ชุดเนี่ยแล้วกูสึกเข้านี่งงมากโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วครับผมก็เดี๋ยวเรานี้เราจะกลับออฟฟิศกันครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูรูปกันว่าแบบมีรูปไหนที่แบบเราสามารถมันได้หรือเปล่าแบบน้องบีเขาถ่ายสวยหรือเปล่าก็ไปดูรูปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ <laughs> อยู่ที่ออฟฟิศเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกถ่ายพรีเวดดิ้งวันนี้มีความสุขไหมครับ
มีความสุขค่ะ
หรอครับ <laughs> แต่หน้าดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปกันครับทุกคนนี่เป็นไงเป็นไงรูปนี้เอาออกเลยนะเดี๋ยวรูปข้างหลังเนี่ยเอาออกเลยแล้วเราจะเอารูปนี้เข้าไปแทนน้องบีมอันนี้รุ่นอะไรนะครับน้องบีม
Galaxy A52 ค่ะ
A52 มี54ไหม
ไม่มี 54 แต่ว่ามี A72 กับ A32 มีแบบเฉพาะเกมเมอร์ด้วยอะไรเงี้ย
อยากได้นะครับแต่ว่าไม่มีคนซื้อให้เหมือนน้องบีมครับ
ซื้อเอง
แต่กองเขาซื้อให้
จริงเหรออุ้ยน่าอิจฉาจังเลยเนาะ
ซื้อเอง
แล้วอันนี้แฟนเราซื้อให้ที่ไหนครับไปซื้อจากที่ไหนมา
ซื้อเองค่ะ
ซื้อเองเอาซื้อเองก็ซื้อเองก็บอกซื้อเองซื้อที่ไหนครับเราสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ซื้อที่ช็อปเลย
ซื้อที่ช็อปมีช็อปที่ไหนบ้างครับ
ทุกที่เลย
มีทุกที่เลยนะครับทุกช็อปนะครับก็ไปหาซื้อได้แต่อันนี้พี่ก้านซื้อให้
โบนัสที่ให้ไปไงก็บอกแล้วตอนแรกอะ
เชื่อปะ
เชื่อ
โบนัสพี่โบนัสนี่เครื่องหมื่นนิดๆโบนัสได้ไป
เห็นปะน้องแนนน่ารัก
4,000
ก็เอาไปทบกับที่เราเก็บไว้ไง
หรอไม่ค่อยเก็บ
น้องแนนคนดี
ไปเที่ยวบ่อยเป็นผู้ชาย
นี่แหละผู้หญิงยุคใหม่
เดี๋ยวพี่มึงหนึ่ง <laughs> ยุคเก่าแล้วเราเอาทุกคนสุดท้ายนี้ไม่เอามาแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
เบบโทรศัพท์ไปบีม เหรอ เราเอามาดูได้ปะดูด้วยกันเลยดิความลับมันเยอะ
ทำไมอ่ะ
ดูโทรศัพท์อะความลับมันเยอะ
อย่าดู ของน้อง
เนี่ย
อย่าดู อุ้ย
พี่ดิม
ดูหน่อยช่วงนี้
ใครเห็นโทรศัพท์น้องไหม
บีม I'm so sorry
ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไรมันกันนะ
ไม่ตั้งใจอ่ะ มันจะเป็นของบีมเว้ยที่ห้ามไว้แก
ร้ายกาจนักนะแค่วางโทรศัพท์ไว้แป๊บเดียวเองนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม นิสัยไม่ดี
มันไม่พังจริงเหรอ
นี่มันไม่พังอ่ะดูอ่ะไม่เชื่ออ่ะ
ไหน
โชคดีของกู
บอกแล้วมันกันน้ำ
โชคดีของกู
เออวะอ่ะไปพี่อ่ะต่อ
เฮ้ย
<laughs>